ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัดคาลิบา
เป็นวัดซึ่งเขาจะมีงานเฉลิมฉลองดูใบไม้
วัดที่เขาจะมีวันฉลองเฉลิมทุกปีนะครับ การไปถนนมันเล็กนะครับ รถตู้ใหญ่ของเราก็เลยเข้าไม่ได้ ที่เราต้องใช้รถคันที่กระจกไม่ใสก็เพราะว่าเป็นเคล็ดนะเคล็ด ถ้าใสแล้วมันจะไม่เห็นทางครับ ต้องแบบนี้มัวๆแล้วเห็นชัด เหมือนกับกษัตริย์คุทราชครับ กษัตริย์คุทราชเขาตาบอดนะ
อืม
เมียเขาก็ต้องคาดตาเป็นตาบอดด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้นะ
ก็เคยดูอยู่นะหนังเรื่องเนี้ย
ผัวตาบอดคนเดียวไม่ได้
เคยดู
เห็นไหมเมียต้องคาดตลอดชีวิตอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งงานคนตาบอดเนี่ยเราก็ต้องบอดตามไง
ก็ต้องบอกด้วย
แต่ถึงเราถอดออกมันก็ไม่รู้หรอกถ้ามันบอดจริงอ่ะใช่ป่ะ
แต่คนอินเดียเขาจะซื่อสัตย์นะ เขาจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์
แต่ลูกมันชั่วจะตาย
อืม อย่างสมัยก่อนนะถ้าสามีตายเนี่ย
เหมือนกับฮ่องเต้ไง
เออ
ฮ่องเต้ตายพวกสนมก็ต้องตายตามนะ ไปฝังเลยนะ
กรุ๊ปแรกอ้อยมานอนอยู่โรงแรมนี้กรุ๊ปแรกเลยนะมากับเพื่อนๆ
ผมก็รู้สึกว่าคนขับก็จะฮัมเพลงที่ผมเปิดนะ
มากับเพื่อนๆโรงแรมเนี่ยอิสอา
เดี๋ยว นี่คุณอ้อยเป็นคนทำเพลงเปล่าๆใช่ไหม
ไหนคะ
เนี่ยที่ผมเปิดเพลงเนี่ยคุณอ้อยไม่ได้ฮัมใช่ไหม
ไม่
รู้สึกคนขับก็ฮัมตาม เขารู้จักเพลงนี้ด้วย
เป็นเพลงบทสวด
อันนี้เหรอ
บทสวดพระพิฆเนศค่ะ
เหรอ
บูชาพระพิฆเนศ
เหรอ เมื่อกี้เขาฮัมตามด้วย อันนี้ใกล้ถึงยัง
ทางทุลักทุเลเหลือเกินนะ
โอ้โหทางขึ้น
ไม่น่าเราถึงได้ให้นั่งแท็กซี่มา
วิบากกรรม โอ้โห
คือถ้ารถไปจอดตรงนั้นก็
เดินไม่ได้หรอกเดินไม่ได้
ไม่แล้วมันคันใหญ่ด้วยสวนยอก
เสียดายไม่มีตุ๊กตุ๊กเนาะ สนุกกว่านี้อีก
ไม่เอาหนาว ตุกๆไม่ไหวหรอกครับพี่ไม่ปลอดภัย
ก็ปิดม่านไงพี่เทพบอกมีม่าน
พี่ พี่วินั่งตุ๊กตุ๊กอยู่คืนแรกนะ
ก็เสียวอยู่
เขากลับรถแบบ
ไม่เออ
เขาไม่สนใจหรอก
เนี่ยป้ายอะเดอะอะไรเนี่ยคนละทางว่าง
ไป คนละที่ อันนี้โรงแรมหรือเปล่า เราต้องตาม
ว่ารถติดนะเราก็เลยต้องลงอะ
हम आए इधर ही आधे घंटे में बस।
ลงกลางทางครับทั้งที่ราคาเหมานะฮะ ที่เหลือเดินเอานะครับ ท่านผู้ชมครับไม่งั้นไม่ได้ไปครับ
नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः।